สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำผัดเส้นเล็ก ที่ไว้กินกับส้มตำนะคะ ของสไตล์อีสานนะคะ ถ้าใครเป็นคนอีสานแล้วก็เราจะรู้ดีนะคะ เดี๋ยวเราลงมือทำได้เลยนะคะ หอมหั่นเป็นก้อนๆไว้นะคะ ประมาณก้อนนิ้วมือหนึ่ง ค่ะ ใช้หอม1 กำ อันนี้เป็นถั่วงอกที่เด็ดรากเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วล้างทำความสะอาดค่ะ เส้นเล็กค่ะ แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แช่น้ำให้นิ่ม กระเทียมสับค่ะ นี้รสดี1ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำหวาน1ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม3ช้อนโต๊ะนะคะ นี่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันพืชสำหรับผัด2ช้อนโต๊ะค่ะ เราแช่ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมซีอิ๊วกันค่ะ เดี๋ยวลงมือเลยนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปนะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนขึ้นมานิดนึงแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ ใส่กระเทียมนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองและมีกลิ่นหอม เราก็ใส่เส้นลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำประมาณ1แก้วนะคะ แก้วที่เราดื่มนะคะ ใส่รสดีลงไปนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ
ใส่น้ำตาลค่ะ
จากนั้นผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นใส่ถั่วงอกลงไปนะคะ กับต้นหอมค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผัดหมี่ของเรา เอาไว้กินกับส้มตำได้เลยค่ะ